เลขขี้เหร่ไหน
เลขขี้เหร่
ลูกเป็ดขี้เหร่
ลูกขี้เหร่ไหม
ไหนไหนให้ดูหน่อยค่ะ เลขขี้เหร่ให้
ขี้เหร่ไหมจ้า
เอฟ ซี ดูหน่อย ขี้เหร่มากเลย นี่นะจ๊ะ เลขขี้เหร่
ขี้เหร่มาก ก็หนึ่งเรือก็ห้าปลาก็แปดเอ๊ะ
หนึ่งแปดห้าจบ
อายุผมหรือเปล่า ห้าสิบแปดนะ เพราะเมื่อกี้ออกศูนย์ห้าหรือจะออกห้าแปดต่อหรือเปล่านี่คือเราไม่รู้อันนี้คือฝันแต่ตามมาตรฐานผมถ้าฝันอะไรทางตะวันออกมีลุ้นนะ
นั่งค่ะเอาใส่ตรงนั้น
นี่เลยต้องมองประเด็นนี้คืออะไรเรามาดูโจทย์ที่เรามองเข้าเข้า เข้าเข้าก็อยู่ในใน ในตัวแปรปกนี่ก็รู้สึกว่าจะมีที่อยู่ขอบก็ แปดอัน นกหก สี่ก็ตึก หนึ่งก็น่าจะถ้าเราไปดูตามเสาตามอะไรก็พอได้อยู่หนึ่ง สี่ก็ชัดอยู่ สองเนี่ยตึกมีอยู่สองตึก นกก็มีอยู่สองตัว โอ้โหนี่แหละเขาทำเป็นเส้น ถามว่าโจทย์ยากไหมยากมากบางจุดที่ผมอาจจะไปมองแล้วมันซับซ้อนอยู่ โอ้ตำรา
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่านกอะไรนะลุง
นกวายุพักมั้งประมาณนี้มั้งถ้าเดาไม่ผิดนะ อ๋อข้อมูล เอฟ ซี ว่าอะไรนะ ตึกยี่สิบเอ็ดชั้นใช่ไหม ทุกอย่างคือเป้าหมายนะครับไม่ใช่พูดลอยๆนะครับบางครั้งก็เป้า
จดค่ะ
<laughs> จุดนี้อาจจะมีประโยชน์อีก
นี่เหรอ
อาจจะมีประโยชน์อีกรอบหนึ่ง พอดูทางเชื่อมแล้วเขาเชื่อมมาคือเป็นตัวย้อนเนาะ มีมีโซนที่เขาจะไปอยู่ประมาณคาบเส้นได้อีกหนึ่งจุด ถ้าคาบเส้นก็เลขไม่เกินสี่กับหกกับแปด นี่อธิบายนะ ถ้าตกลงมากลางข้างซ้ายก็อาจจะมีเบิ้ลหน้ามานิดๆหรือเบิ้ลหลังอาจจะมาหน่อยๆอาจจะเบิ้ลอาจจะมาอีกรอบก็ได้มันมีสองสามประเด็นอยู่ไอ้จุดมองนี้อาจจะสับสนนิดหน่อยเพราะว่า นี่ก็ไปมีอยู่จุดหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่พูดหรอก แต่พูดให้ฟังแล้วก็จะเป็น ให้เกริ่นให้ฟังว่าเลขเลขอาจจะอยู่ใน แปลปกแล้วไม่ใช่แปลปกอยู่ในตัวเลขกองฉลากอะที่เขาให้มาแล้วล่ะ อาจจะอยู่ในนี้อาจจะไม่ถูกคู่กันนะครับอาจจะไม่ถูกคู่กันเพราะว่า ห้าเมษาคือออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวนะครับครบรอบแปดสิบสองปี สิบสี่เมษากระทรวงการคลังครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบหกปีเลขอาจจะอยู่ในนี้แต่อาจจะไม่ตรงคู่กัน สับไปสับมาถ้านับไปจริงๆก็เลขมีหกตัวเนาะวันนั้นเรานับไปแล้ว ก็ลองเกริ่นๆแปลปกไปเล่นๆก่อนแต่ว่า โอ้มันก็ไม่แน่นะในงานนี้นะนี่คือเกริ่นเล่นๆนั่นนี่ยังไม่มาก ยังห่วงเลขศูนย์อยู่ ยังห่วงศูนย์อีกอยู่ตัวหนึ่ง
นี่เมืองเกิ้งฟันเห็นช้าง
ตอนไปออก อะไรนะศูนย์ศูนย์ สามศูนย์เจ็ดคือเลขไปอยู่ตำแหน่งนี้ถ้าไป
ตกใจแต่กระเสีย
ถ้าไปคืนจุด ศูนย์ศูนย์สองซ้อน แต่ส่วนมากถ้าเขารู้เชิงแล้วมันจะไม่ออกที่เดิมมันจะขยายนะ
อืม
ทีนี้ถามว่าปีที่แล้วเราไม่รู้เลยว่าหวยออกอะไร ปัญหาใหญ่แต่ปีก่อนนู้นเดี๋ยวดูข้อมูล ปีก่อนนู้นตำแหน่งเดียวกันออกอะไรนะ
ผมรู้แล้วว่าเลขจะออกอะไรจะไม่พูดหรอก
สามสามหนึ่ง
ทะเบียนบ้าน
สามหนึ่ง
ปีก่อนนู้นออกสามสามหนึ่งแล้วปีที่แล้วคือไม่ออก แล้วปี ปีก่อนนู้นออกสองสองเก้าเบิ้ลเบิ้ลหน้ามาสองงวดนะช่วงสงกรานต์นี่หลังสงกรานต์นะออกมา
เบิ้ลอยู่มั้ง
สองสองเก้าสามสามหนึ่งแล้วมาปีที่แล้วไม่ได้ออก ปกติถ้าเดาไว้ปีที่แล้วน่าจะเบิ้ลนะ พอดีมันไม่ออก แล้วงวดนี้จะเบิ้ลจะมาหรือเปล่า เขาเลยดีกว่า
ครับ
เอาตัวเลขตามเขาเลยดีกว่า สีแดงหรือสีน้ำเงินเนี่ย
เอ้า ลุงป๋อง สองรอบแล้ว
มันสับ ต้องเอ๊ะทำไมของบริษัทนี้
เอ๊ะอะไร
แปลไปเลยให้จบเรื่องจบราวไว้เลย
ครับแปลปกแล้วนะครับ
แปลปกไปเลยเพราะเราพูดอะไรคือถอดอยู่ในนั้นเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูลุงป๋องแปลปกกัน
เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเขียนไปตามคิดเลยว่าเอาอยู่ในรูปนี้แหละไม่ต้องไปแปลอะไรยาก
นี่นะครับ อ่า อืม
นะครับ ก็ไม่ต้องไปเอายากอะไรมากเดี๋ยวห่วงห่วงตัวเดียว ห่วงอะไรดีเนาะห่วงแปดไปแล้ว ห้าห้าจะมาอีกรอบหรือเปล่า ตัวที่ตัวนี้นี่ตัวกันกองไม่จะเอาศูนย์หรือห้าใส่ดีเนาะตัดสินใจไม่ถูก ระหว่างศูนย์กับห้าเราจะเอาตัวไหนใส่หรือเอาตามเขาไปเลยเราก็ไปเอากรอบ ความรู้สึกว่าห่วงศูนย์อยู่นะ งั้นไม่มีการกุศลเนาะไม่รู้จะแปลไง
กี่งวดแล้วไม่มีการกุศลสามเนาะ สามงวดเนาะลุงเนาะ
แต่ในในทางทางที่ผมเคยเจอก็ มันจะมีแปดกับศูนย์เขาชิงดำกันอยู่นะ แปดกับศูนย์เขาชิงดำสมมติว่า ถ้าศูนย์ผ่าครึ่งมันจะเป็นแปดมันจะเป็นตามตามทางเลขมันเคยแทนกันห้ากับเก้าเป็นตัวเดียวกันอยู่เวลาเราไล่ทางเลขไปถ้าศูนย์กับแปดมันเป็นตัวเดียวกันนี่แหละผมห่วงสวนอยู่ตัวหนึ่ง เขียนไว้เมนหกตัวนี้ออกเป็นเบิ้ลสักตัวหนึ่งนี่ นั่นก็ถือว่าไม่ยากนะเป็นไปได้อยู่นะ แต่ผมมองว่ามันตึกคู่ ตึกคู่นกคู่ตึกคู่ นี่แหละก็เลย มุมมองที่ผมมองไว้เฉยๆนะแต่ว่า ถูกไม่ถูกคือไม่รู้มันเป็นแนวทางแล้วเราจะไปเซต อีกบางอย่างที่เรายังไม่อธิบายหรอกว่าคืออะไร แต่ก็พอจะมองเห็นเขาแล้วคือให้แปลปกไปก่อน ใครชอบตัวไหนก็ไปจัดก่อนเนาะเอาเลยเนาะ
อาจารย์แม่ไปก่อน
เอาคือถอดออกจากตัวเลขเขาเลยล่ะเพราะว่าข้อมูลน่าจะใกล้เคียงกันนะระหว่างการแปลมีสี่มีสองมีหนึ่ง มีหกก็เข้ากันหมดหกกับเก้าคือตัวเดียวกันก็คือตามสูตรอยู่แล้ว คือคือแปลไปเลยดีกว่าไม่ไม่ไม่รอนะ ใครจะไปจับอะไรก็ไปจับไปเลย
อ่ะลุงป๋องแปลออกมาแล้วนะครับ
คือไม่ใช่แปลหรอกเขียนเลยแล้ว
เขียนเลย
<laughs> ไม่คิดมาก
อ่า
ถามว่าจะมายังไงถ้ากลับหัวก็อะไรเนาะมีกันเลยกลัวเลขเก้า เก้ากับหกเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวดูห่วงอยู่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวดูทางเพื่อเดี๋ยวก็ไม่เท่ามันก็แปลกเนาะ
โอ้จวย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 
ไม่ได้ตั้งใจทำไมมันไปลง
แมงเม่ามาชมตัวเลขละเยอะเลย
โอ้อะไรอาจจะเป็นสื่อนำที่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มาเองแมงเม่ามาเยอะอะไรแมงเม่า
แมงเม่า
แมงเม่า
ภาษาไทยเขาว่ายังไง
โอ้
แมลงเม่า
แมลงเม่าน่ะล่ะ
แมลงเม่า
เออแมงเม่า แมงมันเขาเอิ้นแมงเม่า
บ้านเราเอิ้นแมง
ตัวเล็กๆแมงเม่าน้อยแมงเม่าขี่ม้านี่ก็เอิ้น
อืม
ตัวนี้เห็นไหมมาแล้วแปดขา ปีกเขาจะมีปีก กันนะครับเป็นผลมาก็โอเคเนาะน่าจะประมาณนี้เลยแปลปล่อยไปเลยถูกไม่หารก็ไม่มีแป้งก็ไม่
ครับ
ครับ
ได้ไปทา
ครับ
จุดธูปก็ไม่ได้จุดธูปเจาะอย่างเดียวโม้อย่างเดียวอ่ะ
คือเราก็โม้โม้ฟรี
ตามภาษาเรานะ
โม้ก็โม้ก็ฟรี
ก็บอกฟรีอ่ะ
เข้ากลุ่มก็ฟรี
ฟรีกลุ่มก็ฟรีคือไม่มีการโปรโมทอะไรแต่เราก็อยากไปทำบุญอยู่นะไม่กี่วันนี้เราจะไปแล้ว
ครับ ใช่แต่แต่เข้าไปผิดกลุ่มก็เสียตังค์นะครับ
คือจะไป
อย่าไปผิดกลุ่มนะ
คือส่วนมากจะเป็นพวก อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก ฉาบฉวยเนาะเราก็ไม่พูดกันกันแล้วแต่ทางใครเราต้องใช้อะไรนะพิจารณญาณในการ
ใช่ครับ การรับชม
รับชม
ก่อนจะเข้าไปเราต้องคิดแล้วว่าอะไรคืออะไร
ใช่ครับ
คือทุกคนน่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยออกอะไรอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
มาเห็นไหมก็เหมือนเมื่อกี้เราถ่ายทำเราก็มีอุปสรรคนะ
เราเป็นแนวทางเฉยๆ
อืม
แมงเม่าหายหมดแล้ว
เออแมงเม่าไปแล้วเนี่ย
เอองง
เออแมงเม่าพอเข้าไฟก็ปีกมันจะหลุดออกหมด
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับคือผมไม่ยอมอยู่แล้วเราก็จัดให้ไปเรื่อยๆนะ เป็นแนวเป็นแนวโม้นะไม่ใช่แนวแม่นนะแนวโม้เลย
เดี๋ยว
ปรมาจารย์ตักโม้เลยล่ะไม่ใช่ <laughs> จอมโม้เลยนะครับ
เออเออ
คู่แข่งกับใครนะ
หึ
แต่ก่อนมีใครฉายาขี้โม้แต่ก่อน
เขาตั้งเองเรานี่แหละเป็นฉายาก้อนแรกเลยที่เขาตั้งให้ปรมาการตักโม
อ๋อ อ๋อก็ เอ อมีมีเจ้าเดียวในเมืองไทย
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเรียกบ้านนอกเนาะ
ที่ ก็ เลขบ้านนอก
ครับ
เลขขวัญใจคนจนใช่ไหม
ใช่ครับ
เทวดาเดินดิน
ครับ
อันนี้คือฉายาที่รับมา
แล้วก็ขนาด
จอมแถอีก
โทรศัพท์ถ่ายทำก็ติดติดแบบตาม <laughs> เน็ตบ้างมืดบ้าง
อ่าสักวันนะสักวันเดี๋ยว ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
นะ คือเราทำแบบง่าย
<laughs> บอกอะไรบอกใบหน่อยสมรักไงขี้โม้ผมไม่ได้โม้
ๆนี่เราไม่เรียนแบบใครนะ
เราไม่เรียนแบบคือเราโม้
เราโม้คนละแบบ
เออคนละแบบ เออเดี๋ยวมันก็น่าจะโอเคนะวันนี้นะ
โอเคครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าโอเคมาก
เพราะว่า มุมมองไป มุมมองของผมมันจะไม่เหมือนคนอื่นผมจะมองเจาะไปที่กระดาษแต่ละแผ่นไปผมจะมองไปปั๊บ มองไปจุดนี้พศนี้ปีนี้ก็ไล่มาตั้งแต่พศสามสามก็ดูทีละหน้ามาทีละหน้า ไปตกตรงนี้เอ๊ะมีเขาไหมยังไม่เท่าไหร่กับป๊บป๊บป๊บไปลงพศไหนเนาะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีหวังมานะ
ใช่ครับ
มันหวังขึ้นมาเลยว่าเอ้า เป็นไปได้หรือเปล่าหวยจะออกตัวนี้
คือ กว่าจะถอดรหัสได้เนี่ย
มันใช้เวลานะ
ใช้เวลานะครับ
ผมนั่งเปิดทีละหน้านี่จนกระดาษมันดำหมดเลย
เห็นผมกับลุงนั่งพูดเหงื่อแตกเหงื่อแตนอย่างนี้ต้องมีข้อมูลนะ
เออ
ทำการบ้านมาเยอะเหมือนกัน
คือไม่ไม่ใช่ว่าจะมาโม้สุ่มสี่สุ่มห้าทุกอย่างที่หายไปแล้วไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ อามาอยากจะเขียนอันนี้มาอันนี้มาเป็นไปไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าต่อไปก็คงเขียนแล้วก็ยกเหมือนคนอื่นเขา
บ่ไม่หมด
คือทุกอย่างที่ผมยกคือมันมี
เต็มอยู่
แต่ยังแต่ยัง
เป้าหมายหมดแต่ผมไม่
มัน
ผมผมไม่อธิบายนะ
สุดยอดเนาะ
ผมไม่อธิบายยังไม่อธิบายอาจจะมีไฮไลท์วันสุดท้าย
ครับ แต่อย่างพวกผมเนี่ยคือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป
ทุกอย่างคือมีเป้าหมายนะจ๊ะมีเป้าหมาย
นะครับ
คือไม่ใช่โอ้มันก็ชัดอยู่นะขนาดนี้
วันนี้ผมบอกเลยอยู่ในกรอบนี่แหละ
ไม่ไม่หลุดหรอกมั้ง
ไม่หลุดนะลุงเนาะ
เต็มเต็มหรือเปล่าไม่รู้
อืม ไม่ ไม่หลุดครับ ไม่หลุด
อืมถ้าเอาชอบสไตล์เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหน้า
พูดจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าถ้ามาสเต็ปนี้ผมว่า
เบิ้ล
ไม่พลาด
ไหนยกอีกหน่อยนิดหนึ่งลุงป๋องในกรอบ
คือคือที่ธรรมชาติ
มาช้ากว่าเขา
<laughs>
อ่านะครับมาแล้วนะครับนี่นะครับ
วันนี้มีหลายช่องนะหลายเสียงไม่ต้องตกใจครับ
ไม่ตลกมุกตลกหน่อย
เออ
ผมมาหลายช่องหลายช่อง
อาจ คนแก่อาจจะงงงเงินเงินสักหน่อย <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
<laughs> เรื่องธรรมดา
ไม่ได้
เออ
ครับ
ว่ากัน
อืม
อุ้ย อยากสิเว่าได้คันแขว
นี่
นะครับไม่ไม่พูดนะเราไม่พูด
ไม่พูด
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหวยออกอะไร
งวดเนี้ย
เราไม่พูด
โอ้ย เห็นแล้วเต็มๆเลยอ่ะ อาจารย์แม่ อาจารย์แม่
นี่งวดที่แล้ว
อาจารย์แม่อาจารย์แม่
งวดที่แล้วไม่ค่อยเป็นอาจารย์แม่เท่าไหร่
ไม่พูดถึงเลย
อืมงวดนี้งวดนี้นะพูดถึงนะ
แต่งวดนี้ อาจารย์แม่นะ
งวดนี้ผมพูดถึงอาจารย์แม่นะ
งวดนี้อาจารย์แม่นะ
อ่า
เอฟ ซี ตัวจริงนี่รู้เลยว่าทำไมผมถึงพูด
อืม มาแล้วนะครับอาจารย์แม่มาแล้ว
นะครับพยายามนะพยายามคิดว่าคืออะไรนะครับ
อืม
อาจารย์
ไม่ยากแล้วก็ไม่ยาก